วันนี้พามาชมหมายยิงหนูครับผม มื้อแลงว่าสิมาหาสั้นตอกครับผม หมายก็ประมาณนี้ครับผม กว้างใหญ่ไพศาลครับ โอ้ เพื่อนๆ จังซี่มีโตครับ เป็นแปนครับผม เป็นแปน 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 พู้นน่ะ พู้นน่ะ นี่ขวย เป็นแปนครับ หวังว่าหมายนี่ยังบ่ทันแตกเด้อครับ โอ้ รอยทางครับ รอยทาง รอยทางหลายครับ โอ้ ป๊าด พู้นนะครับ โอ้โห โห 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 มื้อแลงนี่นะ มื้อแลงพอดีเลย พู้นนะครับ ทางแปนดีก็ได้ครับผม หมายนี่ก็อยู่ข้างทางรถไฟ หมายก็อยู่หลังอีซูซุพลครับ ป๊าด พี่น้อง ตรงนี้ พู้นน่ะ ป๊าด หมายงามครับผม ป๊าด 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 หมายนี่ป่าบ่ทันได้แตกแน่นอนครับ พู้นน่ะ ป๊าด มื้อแลงนี่นะครับ มื้อแลงเจอกันเลยครับ มื้อแลง โอ้ จักว่าสิเด็ดบ่เด็ดครับ มื้อแลงเจอกันครับผม หมายนี่ก็สิยาวประมาณโลหนึ่งครับ หมายนี่ยาวประมาณโลหนึ่ง โอ้ นี่ครับ บ่ทันมีร่องรอยคนมาใกล้เลยครับแถวนี้ ป๊าด พู้นน่ะ ฮอยกัดหญ้าครับ จั่งใดก็มีโตแท้ล่ะครับมื้อแลง ป๊าด อยากพ้อหมายจั่งซี้ล่ะ พู้นน่ะ หญ้าก็กำลังงาม หมายสวยมากครับ เอา โอเคครับ มื้อแลงเจอกัน เยี่ยม